สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อพ่อยแล้วครับวันนี้ได้เมนูไข่ลูกเป็ด กินกับผักแพว แล้วก็ไอ้พริกหวาน มาน้ำจิ้มใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเลยแซ่บๆกันครับ ไข่ลูกเป็ด มันกำลังอ่อนอยู่ฮะได้อันนี้ปานใด สีมันสิบ่ออกอันนี้ปานใดมันสีบ่ออกเข้มปานใด
อืม
มันยังอ่อนอยู่ ปล่อยไปจักอาทิตย์หนึ่งพอดี ให้มันเป็นโตจักหน่อย <laughs> มักบ่เฟรมแบบเป็นโต
แบบนั้นเพื่อให้หมกกินแล้ว
<laughs> แต่ส่ำนี้ก็แซ่บดีนี่แซ่บ ผักแพว แก้เลี่ยน เขือเทศราชินี ลมจังเลยมื้อนี้
อืม
ลมแรงอีหลี <laughs> นั่งกินอยู่กลางเอ้ย
อืม
มันสิเป็นพายุแล้ว <laughs> ลมแรงเนี่ย ลมหนาวมาแล้ว
เอา
เอาก่อน
ก็ชอบ
ลมแห้งดีแล้วพี่น้อง <laughs> ความทาที่ดีเนี่ยเอาไปตักเอาลูก
นะ
พ่อจับนี่แหละ กลายเป็นผู้ประสบภัยเลยเนี่ย <laughs> บ้านอยู่กลางทุ่งเนาะคันได้ลมนี่เว้ย แข็งแท้ เอาเฟรมฟ้าวกิน อืม
แห้ง
อืม
ลม
มันปลิวใส่หน้าคนล่ะ ภาพไปก่อน มันจะขึ้นมาก มันปลิว ร่มดีดี เข้ากันเนาะกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
ครับ
แซ่บไหม
แซ่บอยู่
มันออกมันๆไหม
อืม
ได้ยินเสียงลมบ่ ลมแห้งอยู่ วือวือ มื้อวานก็บ่ลมเด้อ
อืมมาลมอันนี้
อืม มื้อนี้มาลม หืมเต็ม
อืม คุณพ่อล่ะอิ่มอ่ะ
อิ่มบ่
ครับ
ผักแพรว เข้ากันดีจบนี่ เอาอีกลูกพูดโตพอดี
บ่พอแล้ว
พอหรือบ่น้อย
เออ พอกินเลย
<laughs> เตรียมแน่นท้องหรือบ่ เดี๋ยวพ่อกินเองนะ ของแซ่บ
ของแซ่บก็กินเลย
จะไปเป็นตัวพ่อสู้ไว้ สิแซ่บเดี๋ยว
แบบเป็นตัวเพิ่มบ่กินแล้ว
ทำเป็นตัว เนาะ อย่าไปตองพ่อแล้วมันจะปิวมาสิลูก ล้มแห้ง คำสุดท้าย ราดน้ำจิ้ม เยิ้มๆเลย แซ่บไปแซ่บ น้ำจิ้มมันเข้ากัน ซีฟู้ดนะ
อืม
ให้มันนี่ อิ่มแล้วสิบ้านไปเนาะ เดี๋ยว ลมหนาวมาแล้ว มันสิหนาวแฮงเด้ปีนี้เบิ่งว่าเบิ่งข่าวสิหนาวแฮงเด้ ลมแฮงพร้อม
นะ
ไป อิ่มแล้วสิพากันไปนะครับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่นิ่มพากินด้วยนะครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อมื้อหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ